มาทุกคนมามาวันนี้ไอ้เชือดหมูมานี่ ตกหมูเอาหมูมาขานะแบ่งพูดกัน ประมาณหาหาคนนี่แหละ หมูน้อยหมูน้อยประมาณสามสิบโล
เออ บรรยากาศตอนเที่ยงโอ้ย
บรรยากาศอยู่ในสวนทุเรียนเลย
แม่นละ
กำลังตอนนี้กำลังทำการเผาอยู่ เขาออก นั่นเผาให้มาเผา
เดี๋ยวลงเยอะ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 
ขอให้ไม่ ลวกน้ำมันมันซ่าเผา เลยจะต้มน้ำ นั่น ตอนนี้โคโลนอยู่ลาบๆไป นี่แหละทำงาน นี่นั่งห้องเขาได้นี่ กำลังขั้นตอนนี้ก็เผา มีเบาหวานแน่ดองล้อม อ้าวพ่อใหญ่มีก็นั่ง เท้าแต่พูดนั่นนะก็ โอ้ทั้งนี้ก็ปอกหน่อไม้อยู่ ทางอาซานแฮอยู่
หลายคนหลายแต่ว่า หลายคนทั้งปอกหน่อไม้ก็มีโอ้
อ่า เป็นงานเป็นการยังวะ
เออมีแต่เวียกแต่งานทั้งหมด ผ่าน
เผาแฮมแฮม ปิ้งหูหมู เผาแฮมแฮมแล้วก็ขูดคักๆ ขูดคักๆจวด ประมาณสามสิบ สามสิบโลได้บ่
ได้ดอก
หึ
มาได้
เพราะว่าประมาณนั้นสามสามสิบโลนี่
ชอบป่า
ขนาดว่าปูนยี่สิบห้าโลก็ยังเบาๆ
นัก
อันนี้หนักได้
หนัก หมูเนาะว่ามัน
อืม
เนื้อแว่เนื้ออย่างบ่ได้
หมูมันหนักอยู่แล้วหมู บรรยากาศในสวนทุเรียนเลย
เอาเอาลง YouTube บ่ดอก มาเด้อมากินเนื้อหมูเด้อ หมูเป็นๆเลยได้นะราคาโอ้มันสองพันราคาหมูนี่นะแพงค่าเดี๋ยวผมกินกินที่ซื้อ
อืม
<laughs> ตามสไตล์ว่างๆเด้อถ้าผู้ใดอยากก็มา
<laughs> เหลือก็แบ่งกัน
แบ่งเหลือแบ่งกัน
ซื้อเหล้าในจักโป้
โอ้เนี่ยมันไหนของแก้ม
โคตรเอาหนังอันนี้อ้อก็แบบนี้แล้วกัน ลำนี่คือลำ
แนวและคุยคันนังอันนั้น สองแก๊สรวมกันเอาแล้วไว้แล้วไว้ดอก ช่วยช่วยกัน
พอมารับ ฮะไม่พอวะ พอดีเนี่ย
เออแบบนั้นแหละ
ทางนั้นดีเลยล่ะ
ยัง
ทางนั้นแล้วแล้ววะยัง
สองแก๊สสองแก๊ส
เออต้องคักแล้ว เฮ็ดแล้วต้องคักนะบ่คักบ่ได้ยังใจ
เผาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้สำเร็จสำเร็จ แยกชิ้นแยกชิ้น มือสังหารเอาก็มาปื้อ
มีแต่มือสังหารนะ
เต็มคาราเบลฟู
เดี๋ยวจะชิมน้ำมั้ย
ใส่สุดลายพรางลายทหารเกิบบูท มือกองปราบตัดซัด
แน่นอนปะ
จุดจวดจุดจวด สมกับคนตาหมูกับผู้
อืม
ลุย
มันต้องไปได้นะ
อืม
ต้องคือคนเชือดป่ะ
อืม ก็ธรรมดาอยู่พอพอเบิ่งได้บางคนมันอยากมอง
ก็ได้โตเป็นคนแต่ง ลองเสียงเขาแน่แต่ว่า
อ่า
เออทดสอบบางก่อน
เพื่อในบ้านก็ไล่เอาตะกองไปเลย
แต่งเพลงพร้อมลงทุนพร้อมแมันบ่
อืม
แค่มันแค่มันบ่ดังบ่ถ้ามันบ่ลุงก็ย่ามันแหละหนีไผหนีมัน
แน่มันเลย สิได้อันนี้ก็คูดบ่เนี่ย
โอ้
โตใครโตมัน
แต่ตัวนี้ตัวเดียว มีหลายตัวในตัว
ตัดหัวตัดหัว
เอาละบ่สังหารแล้วบ่
เออตัดเอารถหัวน่ะ
ล่าง
ตัดหัวน่ะออกก่อน
ล่างนะ
จำได้ไหม
เอาเรียเลย
เดียวอะ มาเลยมาเลย
เมื่ออาชีพเขาเห็ดเขาเห็ดนั่นนะ
ลิ้นน้ำเลย
เอาไปพี่น้ำ
สมัยนี้มีห้องน้ำมาแค่นั้น ห้องน้ำจัง สมัยนี้มีห้องน้ำจังได้ไหม
กูไปเยอะไปมาได้ไปดู เปิดว่าด้วยฮะเฉยอยู่ดิ
น้ำเข้าแล้วเว้ย น้ำเข้าแล้วเว้ย ไปใส่น้ำปลา
ไม่ใส่น้ำตา
ใส่น้ำน้ำปลาโบราณเส้นที่ตาย
ใช่เป็นอะไรจ้ะ
นั่นแหละ ตัดมา
เปิดว่าเลยเปิดคืนมันมือชอกขามือเลย
มันใช้มันใช้น้ำข้าวว่ามันใช้น้ำปลาน้ำปลาปลาบ่
โอเล่น้ำขาวคุณมาคุณมาคุณกะ
ปลาหมดเลยน้ำพ้นหมดแล้ว
ตัดมันบอกหัวเป็นไร ตามน้ำมอแล้ว ของลุงนั่นก็ว่าที่นั้นว่านี่ก็
เรียบร้อยตกพูดแบ่งพูดเรียบร้อยท่านผู้ชม จุดจวด โอ้ดีได้เจ็ดแปดพูด
ยูทูบบ่
อืม
มันพาอยู่แต่บ่ตาย
แล้วมาส่งนะ